ชมรมเทควันโดสุไหงโกลกในวันนี้ค่ะได้จัดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเทควันโดเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่ยุวชนและเยาวชนรวมทั้งส่งเสริมให้เด็กเยาวชนค่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดและสามารถนำทักษะกีฬาเทควันโดนั้นไปใช้ในการป้องกันตัวในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช้าวันนี้นะคะที่ชมรมเทควันโดสุไหงโกลกนางสุชดาพนรานายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกได้มอบหมายให้นายอภิเชษฐ์เจอุมาค่ะรองนายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพชมรมเทควันโดโดยมีนายมูฮัมหมัดลอสดีบินดาโอนะคะประธานชมรมกีฬาเทควันโดสุไหงโกลกพร้อมด้วยตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนทั้งหกแห่งก็คือโรงเรียนสุไหงโกลกโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกโรงเรียนลังพึ่งโรงเรียนบุญยราชนฤมิตรโรงเรียนเกษมทรัพย์และโรงเรียนเทศบาลสามวิมุกตายนวิทยาค่ะเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะทางนี้เนื่องจากชมรมเทควันโดอำเภอสุไหงโกลกได้ร่วมกับเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจัดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพชมรมเทควันโดโดยการนำเด็กนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและก็หกหรือมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสองจำนวนหกสิบคนค่ะที่ไม่มีทักษะพื้นฐานในศิลปะป้องกันตัวนำมาฝึกให้มีทักษะพื้นฐานศิลปะป้องกันตัวเทควันโดเบื้องต้นนะคะเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่ยุวชนและเยาวชนและสร้างเสริมสุขภาพทางร่างกายเช่นกระดูกข้อต่อต่างๆสายตาให้แข็งแรงขึ้นรวมทั้งส่งเสริมให้เด็กเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดและสามารถนำทักษะกีฬาเทควันโดไปใช้ป้องกันตัวในชีวิตประจำวันได้โดยเน้นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนค่ะให้หันมาเล่นกีฬากันมากขึ้นสำหรับโครงการดังกล่าวนะคะได้กำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ